มันรั่วใช่ไหม
และเออร้อนไม่หันละอ่ะ
แล้วเอากาวร้อนไปทำไมลูก นี่เอาไปอุดไร ฮะ
เข้า
อุดท่อไหน
อุดแล้วอุดไม่อยู่
ไหนท่อไหน
ฮะ
เอากาวร้อนไปอุดท่อไหน
เดี๋ยว ข้าจะเอาไปอุด
ใช้ลูกบล็อกสีลูกบล็อกเบอร์สิบอ่ะเอามาขันเข้าเลย
พอจับรถ
โอ้สายตาแต่ละคน
อย่างเงี้ย
ได้นอนกันยังครับ
ได้นอนกันหรือยังนี่ไหนหันมานี่ดิ
เอาไปหัน
โอ้ เติมเรื่อยเลยนะพวกเรานี่
จุ้ยกระดิน ไหนเขาพ่อไม่เห็นเลย
วัยรุ่นนอนน้อยแต่นอนนะ
มีกิ่งไม้ติดเติมเลยไม่เอาออก
เดี๋ยวนะรถลุยก็ธรรมดา เราเข้าป่า
นี่นี่แหละอยากทำวิบากไง
เราเข้าป่า
เปลี่ยนใส่ยางวิบากหน้าหลังใช่ไหม
นี่ร้อนไม่ขัน ฮะร้อน ขัน
เฮ้ยร้อน
เอาบล็อกมาขัน ฮะ
เปลี่ยนใส่ยางวิบากหน้าหลัง
นั่นแหละ เอาลุยอย่างเดียวให้พ่อไปลุย
ไปขี่รถไฟ
ฮะ
ไปขี่รถไฟยัง
กินในทุ่งนา
<laughs> โอ้สายตา
เฮ้ย
นั่นแหละไปพูดเอไปชนไก่ไง
คุยตะแคงให้หน่อย คุย
แล้ววันนั้นชนไก่แล้วปัตรุตลาจับเนาะโคตรซึมผู้ใหญ่บ้านเจ๊
อ๋อเฮ้ย
โคตรปั่นนะผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละ โคตรเหยนั่นแหละ
แจ้งจับเหรอ
นั่นแหละโคตรซึมอ่ะ
เกินไป
วิ่งชิบหายกระจายไปหมดอ่ะ
นี่มันใส่ไม่ได้ปะ ตำรวจมาอีกครับ
สิบสอง
บล็อกเบอร์สิบสองหรือบล็อกเบอร์สิบ ฮึบเลย
สิบสี่
มีเด้อ
เออสิบสอง
ขันเข้าหรือขันออกนั่นน่ะนะปอน
ไม่รู้คันไปไหนหรอก
ฮะ
ข้าวนะ
โอ้
เมาแล้ว เมาแล้ว
อย่าพากันเติมบ่อยหลายเด็กๆเอ้ย
โอ้ ดัดดูดิ
อ้าวตัดดู ซ่อมทั้งวันนะครับวันนี้ เฮ้ย เออ อ้าวเร่งน้อย
มันไม่เปลี่ยน นี่แหละเสียงมันเป็นอย่างนี้แหละ
สองทีผสมยัง
เห็นแล้วมีฟันของเหนี
เออ โอ้
ได้แค่นี้
ทำหน้าดูชัดๆหน่อยนะ
ยังไม่ได้นอน
ฮะ
<laughs>
ไปเช้า
โอ้
ไปเรื่อยๆไม่รีบ
อืมไป
เดี๋ยวทักหาด้วยท่านน้ำมันหมด ไม่หมดหรอก
เออน้ำมันหมดทักหาเด้อ
โอเค
จริง น้ำมันหมดทักหา น้ำมันถังหนึ่งก็ไม่พออ่ะวันๆน่ะเนาะ